พนา
เตะคนตีคนไม่ผิดกฎหมาย
ครับผม
วัยรุ่นบ้านเราชอบตีกันหน้าเวทีหมอลำซิ่ง
นะ
มานี่ได้เงินรางวัลมีเกียรติมีศักดิ์ศรีครับ
ครับผมรางวัลที่1 7,000 บาทและชนะได้ 7,000
และเป็นนักมวยอาชีพด้วย
ครับ
ถ้าเก่งจริงไปฝึกซ้อมให้มีครูบาอาจารย์ นี่ก็คือส่งเสริมเยาวชนของเราแบบนี้ครับ อ้าวนักมวยทั้งคู่ไหว้ครูครับ
ขอบคุณด้วยนะครับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยและสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับรวมถึง การกีฬา ของจังหวัดมุกดาหารด้วยนะครับ
ขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารอีกครั้งหนึ่งท่านวรยานบุญราช ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารท่านบรรลัยพันธ์น้อยสันเทีย ท่านบุญเรืองเมฆฉิม นะครับขอบคุณไปยังทางท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหาร ท่าน อัญชลีกันมาพิจิตรที่ได้อนุญาตสถานที่ของจวนผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารหลังเก่าจวนแห่งนี้
ครับผม
ที่ตั้งของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมุกดาหารเป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับ
ก็อย่าลืมนะเชิญชวนนะครับมาเที่ยว มุกดาหารสแควร์นะครับ มาจับจ่ายมา รับประทานอาหารกันแบบบรรยากาศสบายๆนะครับมีการแสดงทุกวัน
ขอบคุณคณะกรรมการตัดสินในชุดของท่านอาจารย์ทิวากร จากทางจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ทางวงปีมวยนะครับจากทางร้อยเอ็ดขอบคุณชุดสนามของเราเวทีของเรา ถ้าหากว่าพี่น้องมีการแข่งขันชกมวยที่ไหนก็แล้วแต่ต้องการอยากจะได้กรรมการชุดนี้ วงปีมวยชุดนี้และก็เวทีชุดนี้นะครับก็สามารถติดต่อผ่านทางหมวดเอตชด234จักราวุธเจือไทยสงฆ์ได้นะครับ หาดร.ปูก็ได้ครับทางกกท.มุกดาหาร
ครับผมได้หลายช่องทางนะครับ
นักมวยทั้งคู่ไหว้ครูเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็เรียกไปชี้แจงกติกา ที่กลางเวทีและให้นักมวยเข้ามุมเพื่อให้พี่เลี้ยงได้ถอดมงคลและก็ที่จะได้สั่งสอนและก็อบรมและก็ให้คำแนะนำชี้แนะขอคำชี้แนะหน่อย3 ยกคู่นี้ครับยกที่1กำลังจะเริ่มขึ้น
พร้อมด้วยลงเวทมนต์อักขระ มวยใหญ่ๆแบบนี้ครับ
ขอบคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารด้วยท่านชัดชัยวงศ์สุนะ
ครับผม ฮะครับผม
พลตำรวจตรีชัดชัยวงศ์สุนะท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารด้วย
ครับผม
ท่านรองผู้บังคับการด้วยทุกท่านด้วยนะครับ
ที่อำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ให้ความปลอดภัยกับทั้งนักกีฬาแล้วก็ท่านที่เข้ามาชมในการแข่งขันชกมวยในครั้งนี้นะครับ
ก็บอกกันไปเยอะๆนะครับให้ได้ยินกันมากๆวันที่9มาชมมวยดีๆแบบนี้อีกเป็นรอบชิงชนะเลิศวันที่9ที่เวทีแห่งนี้
ครับผม
เอาละครับกรรมการสั่งชกครับ
เป็นการ
ไม่สนแล้วครับระหว่างเพชรกับเพชรครับเพชรพันนาสกลนครแดง เจอกับทางเพชร ดำเพชรดำน้ำเงินครับไม่เป็นขบวนเอาแล้วครับโอ้โหมาไงครับเพชรพันนาไม่สนนะครับโกรธจากใครมา
จะเหมือนคู่เมื่อกี้หรือเปล่า โอ้โหฮะ ไม่รู้ไปกินอะไรมา
โกรธแทนเพชรพยัคฆ์หรือเปล่า เอาละครับสกลนครมุมกางเกงสีน้ำเงินสีแดงนะครับ
สีแดงครับ
มุมแดง
พบกับหนุ่มบึงกาฬ
หนุ่มเมืองกาญกางเกงขาวครับ
เพชรดำ
เพชรดำตักปากได้ เพชรพันนาเตะขวาเอาแล้วครับหมัดซ้ายแลกหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาเอาหมัดบ่เข้าไปออกไปจูบปากจูบปาก ประคองให้รอดประคองให้รอดเอาเสาสับหมัดขวา เอา เพชรพันนาไม่สนนะครับ โอ้สกลนครไม่ธรรมดาครับ แต่ต้องผ่านบึงกาฬไปก่อน เตะขวา เอาตีมวยเขาแล้วอาจารย์เอาเร่งเร้าขึ้นมานะครับสร้างความเร้าใจกับนักมวยทั้งสองที่ฮึกเหิม ชาติใดไร้รักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผลแม้นชาติก็ยับอนุชนทุกคนจะสุขอยู่ได้นักกีฬามวยเป็นนักมวยหรือว่าเป็นอาวุธที่ว่าเป็นศิลปะการต่อสู้รักษาประเทศชาติมาลันเอาแลกบัตรครับ เอาละครับเพชรตัดเพชรเพชรต่อยเพชร เพชรดำกับเพชรพนา เอา เพชรดำ เอา เพชรพนาเข่าเพชรดำ เบียดไว้เอาละครับ เริ่มเป่าปากกันนักมวยกันนะเอาแล้ววะ
นี่แค่ยกหนึ่งนะครับ
หมัดนะครับไม่ธรรมดา หมัดไม่ใช่นุ่น เอาเพชรพนาเพชรพนาจ้องจดจดจ้องจ้องเอามาจะหมัดเตะขวาเอาว่าไงเพชรดำเพชรดำจากบึงกาฬสวนหมัดขวาเอามา กรรมการสั่งแยกแยกแยกมาที่กลางเวทีอ้าวหมดยกที่หนึ่งสั่งชกแล้วครับเอาแล้วครับ
หมดยกที่หนึ่ง
เพชรดำว่าไงครับ จากบึงกาฬ เปิดหน้าลอยตาครับ ไล่แขนแล้วสำหรับทางเพชรดำ จุดไหนอ่อนเอาเตะขวาโอ้เพชรดำยกสองแก้เกมมาครับเพชรดำ เอาละครับ ว่าไงเพชรพนาเพชรพนามุมแดงครับเตะขวา หมัดขวามาจูบปาก
น้ำกระจายเลยครับ
โอ้ อ้าวกรรมการสั่งแยกเอามาที่กลาง อ้าวสั่งชก กรรมการสั่งสับชกเอาเพชรพนาเตะขวาเอา ดอกเดียวเพชรพนา แทงเข่า ไล่ไปที่มุมเอาละครับเพชรดำแก้ได้ไหม เตะขวา หมัดขวาหมัดเอา ดูยกนี้ว่าไงครับเพชรดำเพชรพนาเห็นแล้วครับ มีแรงไหมมาแล้วครับเพชรพนาขยับขยับขยับเตะขวาสำหรับทางเพชรดำเอา ลื่นครับหมัดขวา ปีมวยจากทางร้อยเอ็ดโอ้โหเราใจเหลือเกินมาแล้วครับ นักมวยถ้าไม่ต่อยกันไม่ได้นะครับแบบนี้นั่นแต่ว่าปีมวยมันเหลือเกินหมัดขวาเปรี้ยงครับ
คู่นี้ถึงกันนะ
ถึงหมัดแรกหมัดครับมีเข่าผมก็คุ้นเข่าผมก็เข่าดีเหมือนกันเพชรพนาเตะขวาเอาครับเอา ศอก
ศอก
เพชรดำเข่า ยก เห็นช่องว่าง กรรมการบอกว่าไม่ไหวครับให้ทางเพชร
เพชรพนา
พันนาเอาชูมือจากกรรมการครับ เพชรพันนาจากสกลนคร นี่นะครับจากตัวแทน61กิโลก็จะไปเจอกับทางเพชร พยัคฆ์ จากสกลนครเช่นเคยเอา เพชรพนารับรางวัลจากทาง ท่านผู้รองผู้ว่าการจังหวัดมุกดาหารท่านวลัยพันธ์น้อยสันเทียครับ
ขอบคุณทางโรงพยาบาลมุกดาหารโดยเฉพาะคุณหมอนะครับทำงานหนักเลยทีเดียวน็อกเกือบทุกคู่
มีคู่เดียวเท่านั้นที่ไม่น็อก
<laughs>
ก็วันเจอกันวันที่ 9 เมษายนรอบชิงชนะเลิศตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มไป
น้อยสันเทียนะครับท่านรองผู้ว่าการมุกดาหารเป็นผู้มอบรางวัล
ขอบคุณท่านรอง
นะครับ 7,000 บาทให้กับนักมวย ฝ่ายแดงเพชรพนาจากจังหวัดสกลนครนะครับ
ช่วยปกปักรักษาลูกแหน่เด้อ สาธุ